ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะใช้กาวร้อนติดขาเก้าอี้เนาะ แนะนำนิดนึง สมมุติว่าเวลาเราเปิดใช่ไหม เราเอียงฟึบฝามาได้แล้ว กาวยังไม่ได้เจาะนะคะ ไอตัวเนี้ยถ้าใครซื้ออ่ะ มันจะมีฝาที่เจาะมาเป็นสีส้มๆเนาะ ถ้าไม่มีเนี่ยหาเข็มหมุดหรือว่าอะไรก็ได้เนี่ย อย่างแหลมๆอันนี้ก็เจาะได้เหมือนกันเนาะ จิ้มลงไป พอเปิดปุ๊บ เราก็จะใช้หนวดกุ้ง อันนี้เราเรียกว่าหนวดกุ้งเนาะ มาเสียบลงไป เพื่อกาวจะได้ไม่ออกเยอะเกินไปเนาะ เพราะว่าถ้าออกเยอะ กาวจะติดไม่ค่อยดี ตรงนี้นะคะ อันนี้คือขาเก้าอี้ที่เราเอามาเรียง ไว้เรียบร้อยแล้วเนาะ ก็จะเห็นว่าเนี่ยเส้นมันชนได้แนวเรียบร้อยเนาะ ถ้าเกิดว่ามันนูนๆอยู่อย่างเงี้ย เราอย่าเพิ่งใส่กาวเนาะ เรากดให้แบบมันได้ระนาบเนาะ มันจะได้ไม่ขยับ มันจะได้ไม่เอียงเนาะ เราก็กด ดูก่อนแล้วเราก็หยอดแต้มเล็กๆก่อนนะคะ อย่าหยอดเยอะเนาะ ค่อยๆแต้ม ใส่เล็กๆก่อน นี่ก็ นิดนึง อย่างละนิด เดี๋ยวรอแป๊บนึงเนาะ พอหยอดเสร็จแล้วเราก็ดึงออกมาดูเนาะ แล้วเราค่อยเช็คดูว่าเรียบร้อยดีไหม แล้วก็หยอดซ้ำ ด้านที่ไม่ได้หยอดด้านนี้อีกนิดนึงเนาะ นิดนึง สะบัดสะบัดให้มัน ไหลๆไปเนาะ ก็จะได้เป็นขาเก้าอี้เนาะ ด้านนี้คือด้านที่เสมอด้านหน้า อันนี้คือด้านในเห็นไหมขาเก้าอี้มันจะไม่ชน เพราะฉะนั้นหันให้ถูกด้านเลยนะคะ อาจารย์จะทำอันนี้อีกอันนึงนะคะ พอเราเรียงขาเก้าอี้ซ้ายขวาแล้วใช่ไหมคะ เราก็ค่อยๆเอาชิ้นเล็กที่สุดที่อยู่ข้างบนเนี่ยเนาะ ค่อยๆเลื่อน ใช้ดินสอก็ได้เนาะ ถ้ามันเล็ก มันก็จะ ลองขยับขยับให้ได้องศาที่ถูกต้องเนาะ แล้วก็ตัวตรงกลางที่ชิ้นใหญ่ขึ้นนะคะ แล้วก็เลื่อนใช้มือช่วยประคองได้นิดนึงเนาะ แล้วทีนี้เราก็ใช้นิ้วกด ให้กระดาษไม่ปูดไม่นูนออกมาเนาะ ตรงนี้ก็ขยับ ถ้ามัน ได้แล้วเดี๋ยวเราจะ หยอดกาวเนาะ ค่อยๆหยอดทีละนิดก่อน อุ๊ย แล้วก็กดไว้ก่อนนะคะ อย่าให้มันนูนเนาะ แล้วเดี๋ยวเราเช็ค แล้วก็ค่อยๆแกะ มันออกมาจากแบบเห็นไหม ถ้าเราไม่ติดสติกเกอร์ มันก็จะติดกับแบบของเรา เราทำขาสองขาเสร็จแล้วใช่ไหมคะ ทีนี้เราจะมาประกอบเข้าด้วยกันแบบนี้เนาะ แต่ว่ามันมีจุดที่เราต้องระวังเนี่ย อย่างอาจารย์เคยประกอบผิดข้างหนึ่งเนาะ เห็นไหมคะว่ามันไม่ชิดเสมอด้านนอกเนาะ ด้านที่ถูกต้องมันต้องเสมอแบบนี้นะคะ ด้านนอก อันนี้มันผิดเนาะ เพราะฉะนั้นหันขาเนี่ยค่ะ ให้มันออกด้านนอกแบบนี้ทั้งสองข้างเนาะ เรียงก่อนเลยให้มันถูกเช็คว่าถูกหรือยัง แล้วก็ค่อยๆเอาตัวชิ้นในใส่เนาะ โอเค จัดให้ระนาบโอเคมันได้นะคะ แล้วเดี๋ยวค่อยหยอดเนาะ เนี่ย ดันอยู่นิดนึงเนาะ ใช้นิ้วทั้งหมดของเราเนี่ย เกาะเอาไว้ ความเนี้ยบส่งผลกับ งานเนาะ อาจจะต้องใจเย็นนิดนึง วันไหนโมโหโมโหเนี่ย ใจเย็นลงก่อน เรากดให้แนบเนาะ แต่ว่าเราอย่าให้องศา มันผิดเนาะ เราใช้ นิ้วกดไปตรงๆนะคะ แล้วก็ค่อยๆหยอดกาว ไม่ต้องเยอะ 2หยด แล้วเดี๋ยวเรา ด้านนี้ด้วย ด้านนี้ก็อย่าลืมหยอด แล้วก็รอแห้งแป๊บหนึ่ง นี่ เราก็จะได้ ด้านที่ถูกต้องที่อยู่ด้านนอกเนาะ เราก็ทำเหมือนกันด้านนี้ ด้านนี้วางลงไปนะคะ แล้วก็ เอาชิ้นเล็กเข้าไปก่อน เริ่มทำงานยากแล้วใช่ไหม เพราะว่า มันติด ครบแล้วเนาะ เราก็ เอาชิ้นเล็กไปก่อน ค่ะ พอ เราจัดเรียบร้อยเนาะ เราก็ กดให้แนบเนาะ เพราะว่าถ้ามัน บวมๆขึ้นมาเดี๋ยวเก้าอี้เรามันจะ ติดไม่สนิทนะคะ ก็เล็งเอาที่ ใกล้ตัวก่อน อันนี้อาจจะหลวมนิดนึงเนาะ แล้วก็ ใช้มือกด เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง อุ๊ย อันตรงนี้ยังไม่ติด พอเราประกอบเสร็จแล้วเนาะ จะเห็นว่ามันไม่เรียบเสมอกันไหม มันก็มีนิดนึงที่มันต่างระดับเนาะ เพราะฉะนั้นเราจะอุดโดยการ เรามีขี้เลื่อยกันอยู่แล้วเนาะ ที่เลื่อยๆเนี่ย เราก็เอามาสักนิดนึงมาโรยๆ แล้วก็ใช้นิ้วถูๆให้มันลง ร่องไปเนาะ แล้วเราจะใช้กาวร้อนหยอด เพื่อประสาน ไม่ต้องเยอะนะคะ เดี๋ยว ลอง ลูบดู